เครื่องชงกาแฟนะคะ ใช้ 6 ปีไม่เคยพังค่ะ รุ่นไหนนะ ไปดูกันเลยค่ะ ค่ะเพื่อนๆนะคะ วันนี้เจอกันกับไอวี่อีกแล้วนะคะ ไอวี่นะคะจะมาแนะนำเพื่อนๆนะคะ เกี่ยวกับเครื่องชงกาแฟนะคะ ตัวนี้นะคะไอวี่ก็จะเป็นใช้รุ่นนะคะExpobar นะคะ2หัวกรุ๊ปชงนะคะ2หัวกรุ๊ปชงนะคะ เดี๋ยวไอวี่จะให้เพื่อนๆดูนะคะใช้มานานแล้วนะคะ
เครื่องนี้ไอวี่ก็ใช้
ประมาณปีนี้ก็เข้าปีที่6แล้วนะคะ ตัวนี้เป็น Expobar นะคะ2หัวกรุ๊ปชงนะคะ ก็ค่าบำรุงรักษานะคะ ก็ไม่แพงนะคะ คือไอวี่นะคะ เปลี่ยนตัวซีลตัวนี้นะคะ ในนี้นะคะมียางนะคะ เปลี่ยนยางซีลตรงนี้นะคะ2อันนะคะ ก็ เดี๋ยวไอวี่เขียนไว้ให้ข้างหลังแล้วค่ะนะคะ ว่าเท่าไหร่นะคะ วันนี้ไม่ได้เอาบิลมาให้ดูเนาะ ค่าใช้จ่ายในการซ่อมบำรุงแต่ละครั้งนะคะ ก็จะประมาณ 1,500 บาทนะคะ ถึง 2,000 บาทนะคะ แล้วแต่ว่าเราต้องเปลี่ยนอะไรตัวไหนมั่งนะคะ แต่ตั้งแต่ไอวี่ซื้อมานะคะ 6 ปีนี้นะคะ ไม่มีปัญหาอะไรเลยนะคะ เครื่องนี้ไอวี่ซื้อมาในราคา 200,000 บาทนะคะ Expobar นะคะ แต่ว่าเดี๋ยวนี้มันมีเครื่องรุ่นใหม่แล้วอะเนาะ แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะคะ ว่าจะใช้ตัวไหนนะคะไอวี่ใช้ตัวนี้นะคะ มันคุ้มดีนะคะ ก็บอกเวลานะคะ มีบอกเวลา มีบอกวัดอุณหภูมิอะไรอย่างเงี้ยด้วยนะคะ เครื่องตัวนี้ก็มาตรฐานนะคะ มาตรฐานของร้านกาแฟทั่วไปนะคะ ส่วนเครื่องบดกาแฟนะคะวี่ก็จะใช้เป็นตัวนี้นะคะ Expobar เช่นเดียวกันนะคะ ของบริษัท aroma เหมือนกันนะคะ ตัวนี้ไอวี่ซื้อตอนนั้นนะคะ 6 ปีที่แล้วนะคะ ก็ในราคาเกือบ 30,000 นะคะ เกือบ 30,000 บาทนะคะ ลงทุนเหมือนสูงเหมือนกันนะคะสำหรับการเปิดร้านกาแฟค่ะ เพื่อนๆนะคะ ถ้าชอบคลิปวิดีโอของไอวี่นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดการแจ้งเตือนนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนจ้า บ๊ายบาย ไปแล้วค่ะ